เซนครับ Official
สายอนิเมะไม่ถูกใจสิ่งนี้
<laughs> ก็ใช่ไงเราไม่ดูอนิเมะนี่
ไม่ เปิด Google ให้ดูเดี๋ยวนี้ เปิด Google เปิดประวัติ โอเคครับผม สวัสดีทุกคนนะ ตอนนี้กับผมเบต้านะฮะ แล้วก็วันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft นี่นะครับผม ซึ่ง Minecraft วันนี้ผมจะมาแข่งสร้างเอ่อตัวละครใน kinisu no yiba เหมือนเดิมนะครับผม เป็น part ที่สองของผมนะ แล้วก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญสาวสวยสุดพิเศษนะครับผม นั่นก็คือ พี่เฟิร์สจากช่อง FirstJung เนี่ยแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ แค่นี้เลยค่ะ <laughs> ก็วันนี้นะฮะเราจะมีอยู่สี่ตอนนี้นะครับผมเหลืออยู่สี่ตัวนะที่จะเราจะมาแข่งสร้างกันโอเคมา Lady First ก่อนเลย กดเลย First
จึ๊บ
มุซัน เฟิร์สได้แข่งเฟิร์สได้สร้างมุซันนั่นเองเนาะมาสีดำมาชึบแล้วก็เอามาวางไว้ให้เป็นเป็นแบบในการดูในการตอนสร้างเนาะโอเค วางคืนปุ๊บ
ไหนดูสิ
มาตาตาเราละ
น่าจะได้อะไร
ตอนนี้เหลือชิโนบุทันจิโร่เซนิสึขอขออะไรก็ได้อะขออะไรก็ได้อะจึ๊บ
เอ้ย
เอ้ยได้ชื่ออะไรแล้วนะชิโนบุเอ้ยได้ชิโนบุได้ชิโนบุมาแล้วก็วางปุ๊บโอเคมาก็เดี๋ยวก่อนที่จะสร้างนะครับผมมีเวลาก็ประมาณสิบห้านาทีเนาะในการสร้างแต่ที่จริงมันก็ไม่สิบห้านาทีหรอกเพราะว่าเลยทุกทีโอเคมาเฟิร์สฮะมีอะไร
ตัวนี้ ว่า ก็คือ ก็คือไม่ต้องจับเวลาเลย
ใช่ไม่ต้องจับเวลาเลยก็คือสร้างไปเลยทุกคนสร้างให้สวยที่สุดนั่นเองเนาะมาเฟิร์สพร้อมไหมยัง
พร้อมแล้ว
มาถ้าพร้อมแล้วก็
แต่แค่
หืม
เราเป็นแค่ไอเราเป็นไซโวอยู่
อ๋อโอเคไม่มี มี โอ พี อยู่มี โอ พี อยู่มาถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มสร้างได้เลยมาโอเคขั้นตอนแรกเราก็ต้องหาบล็อกก่อนซึ่งเฟิร์สมีทักษะในการสร้างแค่ไหนอะ
อ่าห้าสิบห้าสิบ
อ๋อห้าสิบห้าสิบแล้วส่วนใหญ่ในช่องทำคอนเทนต์แบบไหนเพื่อในช่องเรายังไม่มีคนรู้จักแต่น่าจะมีแล้วแหละ
ส่วนใหญ่เป็น Survival มากกว่า
อ๋อเป็นสายเซิร์ฟเวอร์
Survival มินิเกมช่วงนี้ก็จะ live stream อย่างเดียวเพราะไม่มีคลิปจะลงเปล่าหรอกคลิปดองไว้ประมาณไม่ต่ำกว่าร้อยคลิป
อ๋อ
<laughs> จะจะไว้ไม่มีใครรู้หรอก
เฮ้ยวงการวงการ YouTube เขาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันแหละ <laughs> มันไม่มีใครหรอกที่ไม่ไปลองคลิปอ่ะ
เอ้ยนี่มันเยอะเกินไปไง
ก็ไม่อยาก
ไม่ต่ำกว่า
เนี่ยก็ไม่อยากจะบอกอะถ้าสมมติคลิปนี้ลงไปนะบอกเลยมีคลิปก่อนหน้านี้อีกเยอะแยะแน่นอนเพราะว่าคลิปดองทั้งนั้น
คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปดองก็ได้ไม่แน่
ไม่ อย่าอย่า
แต่พยายาม
อย่าไม่แน่ ใช่เลย อย่าไม่แน่ มันคือคลิปดอง
คือพยายามไล่ตัดคลิปอยู่
ใช่ คลิปมันเยอะเกินคอนเทนต์มันเยอะแยะ
สิ่งที่มันอัพโหลดได้ก็ตัด คือแบบไม่มีใครรู้ว่าคลิปไหนเป็นคลิปดองของเรามั่ง แต่
อืม
มีประมาณไม่ต่ำกว่าร้อยคลิป
ฮะ ไม่ต่ำกว่าร้อยคลิป
<laughs>
โอเคมา เราเริ่มสร้างกันเลยดีกว่า ทุกคนเสียเวลา เสียเวลาในการหาบล็อกโคตรเมื่อกี้ สอง สาม เจ็ด แปด WorldEdit ใครเขาใช้กัน ไม่มี WorldEdit มันของจิ๊บจอยไม่ใช้หรอก แต่ในมือในถือมาแล้ว ห้า หก เจ็ด แปด มาเราทำโครง โครงสร้างกันก่อน เดี๋ยว หนึ่งห้าเก้า อย่าแอบดูนะ ถ้าแอบดูปรับนะ
เฮ้ยเราไม่อยากรู้
ปรับยี่สิบ
เดี๋ยว
หยอกหยอก ถ้าไม่งั้นเรารวยละ โอเค มา อยากได้ตัวนี้มากกว่า เมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่น่าบอกว่าตัวอะไรก็ได้เลย รู้นี้น่าจะเจาะจงตัวไปเลยว่าอยากได้ เอ่อ ทันจิโร่มากกว่าชิโนบุ ไม่ถนัดสร้างผู้หญิง ถนัดสร้างแต่ชาย
ก็ เราก็ไม่ได้ถนัดสร้างอะไรแบบนี้เลย
ไม่ใช่นักสร้างมาก่อน แต่ก็ต้องมาสร้าง มันเป็นคอนเทนต์ เรา เราทำเพื่อคอนเทนต์
ใช่
ทำเพื่อมีคลิปลง หรือไม่ก็คลิปดอง
น่าจะคลิปดองมากกว่า
โอเค คลิปดองมีเป็นร้อยทุกคน ไม่ ทุกคนไม่ต้อง
คลิปดองน่าจะมีเยอะกว่า
ไม่ก็คืออย่างนี้ไง คนดูไม่ต้องกลัวเลยว่า เฮ้ยพี่ไม่มีคลิปลงเลย อ๋อไม่ต้องห่วงน้อง พี่ดองไว้เยอะแยะแล้ว
ดองมาตลอด
ดองไว้เยอะแยะแล้ว ทุกคนไม่ต้องกลัวไม่มีคลิปลง
ใช่ยังไงก็ต้องมีแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าตอนไหนนะ
ใช่ ไม่ ไม่รู้ว่าจะได้ลงตอนไหนไง ว่าแบบ เออ บางวัน เอ้ย ขี้เกียจตัดคลิปว่ะ ขี้เกียจลงคลิปว่ะ แบบผัดวันประกันพรุ่ง ไปอีกทีนึงก็รู้ตัวอีกทีนึงคือผัดไปประมาณสองสัปดาห์
คือแบบ
แล้วก็ไม่ได้ลงเลย
เป็นเดือน
เออ เป็นเดือนเลย ไม่ได้ลงเลย แล้วคนดูก็บอก แล้วคนดูก็จะอันซับหายไป แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย ร้องไห้นั่นน่ะ
บอกว่าเราไม่ยอมลงคลิปเขาเลย unsub เรา
เออ ทำไมพี่ไปลงคลิปผม unsub แล้ว อ้าว จบแล้ว ความขี้เกียจเป็นเหตุสังเกตได้ เฮ้ย ทำไมชิโนบุมันสร้างยากจังอะ ของมูซันน่าจะง่ายๆนะเนี่ย ใช่ป่าวะ
เหรอเรานั่งหาหาบล็อกที่จะสร้างอยู่
โอ้ย คิ้วชิโนบุแบบ อือหือ ชิโนบุนี่ถ้าใครไม่รู้จักชิโนบุนี่คือว่าแบบไปดูอนิเมะใหม่ไป หรือไม่ก็ในเนี้ย
คือเราไม่
ในนี้อาจจะไม่มีคนดูก็ได้
<laughs>
เฟิร์สดูปะอนิเมะเนี้ย
เราไม่ดูเราไม่ดูอนิเมะอยู่แล้ว
โอ้จบแล้ว
<laughs> เราเลยไม่รู้อะไรเลย
สายอนิเมะไม่ถูกใจสิ่งนี้
<laughs> ก็ใช่ไงเราไม่ดูอนิเมะนี่
แหม เปิด Google ให้ดูเดี๋ยวนี้ <laughs> เปิด Google เปิดประวัติ <laughs> บอกเลยอัน
ประวัติเรามีแต่ YouTube อย่างเดียวเลย
โอ้โห
นี่ก็คือต้องมีแต่อะไรก็ไม่รู้ มีแต่ไมค์ครับอย่างเดียวเลย
ก็เซเว่น บี ที เอส อะไรเงี้ย
โอ้เราไม่ เอฟ ซี อะไรพวกนี้เหรอ เราไม่ใช่ติ่งอ่ะ
เฮ้ยทุกคนพี่เพิ่งเฮ้ยทุก
แป้นพิมพ์เป็นภาษาจีน
เฮ้ยเพิ่งเคยเจอคนที่ไม่ติ่งขนาดไม่ติ่งนะเนี่ย คนอื่นเนี่ยแบบพอพูดปุ๊บอย่าพูดนั่นแฟนฉันอะไรเงี้ย พูดถึงไม่ได้ โอ้โหลำบากเลยทุกคนไอ้ด้านหลังเนี่ยลำบากสุดแล้ว คันหัวเลย
นั่น
ไอเบเจออย่างนี้เลยเบ
ไม่รอดเลยด้านหลัง
ไอเบเจออย่างนี้เลยไอเบเครียด สร้างยังไงให้มันสวย สร้างมั่วๆไงไงล่ะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ได้สร้างมวยเอ้ยสร้างมวยวะ <laughs> สร้างมั่วก็สวยได้
เอ้ยบางคนก็สร้างวัวแล้วสวย
ใช่แต่เราสร้างมั่ว
แต่บางคนสร้างวัว
นั่นแหละประเด็น สร้างมวยปุ๊บออกสร้างมวยอีกแล้วคือสร้างสร้างมวยคืออะไรไว้ เฮ้ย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 ได้อยู่ได้อยู่ชิโนบุเราเป็นรูปรูปรูปทรงรูปร่าง
สร้างผู้หญิงมากกว่า
มาสลับกัน ไม่ทันละ สลับกันตอนนี้คือไม่ทันละ
มัน มันควรจะใช้อะไรดีนะ
อืม
ถ้ามันเข้ากับตัว เอ๊ะ สีเนี่ยมันใกล้เคียงสุดวะเนี่ย
นั่นแหละปัญหาปัญหาของการสร้างอีกอย่างหนึ่งทุกคน <laughs> สีจะใช้บล็อกไหนในการทำ สีมันสีมันใกล้เคียงกันเกือบทุกอันน่ะ
เทียบสีด้วยกันวาง
ถูก
อ่ะสีนี้ก็ได้อะ
<laughs> มีมีมีอย่างนี้ด้วยแบบเอ๊ะขี้เกียจดูแล้วเอาสีนี้เลยแล้วกัน
ได้นะ
เลือกไม่ถูกแล้ว
เอ้ย ยังอยู่
ชึบชึบ เนี่ยเดี๋ยวพอคลิปนี้ลงไปปุ๊บถ้าสมมติว่าเราสร้างชิโนบุไม่สวยนะไอโบ เอฟ ซี ชิโนบุก็จะมาโอ้พี่สร้างไปสวยเลยชิโนบุผมไม่สวยเลยพี่ขอโทษเฮ้ยมันต้องใช้สีอะไรอีกวะนี่ไงเจอแล้วพี่ไม่ไหวแล้วเฮ้ยขออนุญาตขออนุญาตย้ายตัวแป๊บหนึ่งมานี่ดิเอามาไว้มาไว้ที่หนึ่งเฮ้ยมันเฮ้ยทำไมกิฟมันสร้างยากขนาดนี้เนี่ยไม่เคยคิดว่ากิฟจะเป็นอุปสรรคได้
เฮ้ยยากจริงนะเปล่า
จริงมาสร้างดูมาอย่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 าเด็ดขาดต้องมาไล่ดูทีละจุด
ยากจะจะคิด
แล้วก็ต้องมีการออกแบบเองด้วยนิดๆหน่อยๆไม่ใช่แบบเออไม่หน่อยอะถอนคำพูดเลยไม่หน่อยละชึบ
ไม่รู้ในคลิปเรามันจะมีเสียงอะไรแทรกเข้ามาหรือเปล่าเพราะเราไม่ได้ปิดประตู
เสียง เสียงที่บ้าน
ใช่เราไม่ได้ปิดประตูห้อง
ปัญหาใหญ่ของปัญหาอีกปัญหาหนึ่งของคนที่แบบอยู่บ้านแค่เกมเสียงคนในบ้านเนี่ยแหละ
ไม่ปกติคือจะไม่ได้ยินเสียงไงแต่อันนี้คือแบบไม่ได้ปิดประตูห้องไว้
ถึง อ๋ออยากมีถึงถึงแม้จะมีแบบเออที่บ้านบอกเออเนี่ยห้องห้องของลูกนะไม่อะกลายเป็นห้องนั่งเล่นไปแล้วตอนนี้ห้องส่วนรวมอะไรวะเนี่ยอยากได้ห้องแบบห้องส่วนตัวจริงๆอะแต่ไปไปมามาอยู่กันครบบ้านเลย
ใช่เป็นเป็นอย่างนี้หลายที่นะ
อืมบอกว่าเออเดี๋ยวอันนี้ห้องส่วนตัวนะไม่ไม่ส่วนตัวเลยทุกคนพี่ใช้บล็อก
โอเคเราได้สีที่เราต้องการ
สีอะไร
จากการที่ไล่สีมานาน
เฮ้ยเขาไล่สีด้วยเฮ้ยเขาน่าจะมีประสบการณ์ในการเอาชีวิตรอด
เออสร้างไม่มีเลย
อ้าวทำฟาร์มอย่างเดียว
ไม่ส่วนใหญ่เราชอบขุดเหมืองมากกว่าขุดเป็นแบบอุโมงค์
อ๋อ สายเหมืองนั่นเอง
แต่ก็เป็นสายถึงจะไม่มีประสบการณ์แต่ก็เป็นสาย builder ได้
เอ้ยเขามาเขามาเขาขิงแล้วทุกคนเขาขิงแล้วมาต่อไปเราก็ต้องทำด้านบน
ให้หิน
ขิงข่าตะไคร้
คิด
มันจะเป็นผีเสื้อมันก็เป็นได้นะแต่ถ้าจะดูว่ามันไม่เป็นผีเสื้อมันก็ดูได้เหมือนกันแต่ทุกคนต้องดูว่ามันเป็นผีเสื้อนะพี่อุตส่าห์ลงทุนเอามันเอามันมาไว้ตรงนี้เลยนะ เราต้องทำให้มันมีมิตินิดนึง
ก็มองผิดหรอกกรรม
อ๋อลืมบอกว่าต้องต้องทำด้านในให้เหมือนว่าตกแต่งเป็นเฟอร์ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ให้เหมือนบ้านด้วยนะแต่ไม่ต้องตกแต่งมากก็ได้
อ่ะเหรอโอเค
อืมลืมบอก
ขยายแป๊บ
<laughs> มีมีขยายแป๊บอีก ทุกคนพี่ว่าพี่แพ้แล้วอ่ะเขามาเต็มที่ขนาดนี้พี่แพ้แน่นอนชัวร์ป้าบ โอเคย้ายมา
นี่นี่
พี่แพ้ผู้หญิงทุกคนเข้าใจ แล้วแล้วมันจะมีคอมเมนต์ว่าโอ้พี่กากเวอร์อะ น้องๆเรามาแข่งดูมา เดี๋ยวพี่จะสุ่มคนเดี๋ยวพี่จะสุ่มทางบ้านมาแข่ง
ไอเบต้าท้าต่อย เอฟ ซี
เออท้าต่อย เอฟ ซี หน้าสะพานหน้าสะพานลอย ไปไปมามาปุ๊บพอไปอยู่หน้าสะพานลอยอ่ะมาแล้วหนึ่งคน
เบต้าหาย เอฟซี
ฮะ
เบต้าหาย เอฟ ซีมาหมด
อืม ถูก โดนกระทืบหมดละ แบบ เอฟ ซี ประมาณ อ่ะคนคนแรกเดินมาปุ๊บพอหันหลังไปดูแค่นั้นแหละโอ้โหไม้กระบองมาแล้ว
มากันแบบ ทั้งหมู่บ้าน
คือเหมือนนัดกันมา
ใช่เขาอาจจะนัดกันมาก็ได้แบบเป็นแก๊งเดียวกันอะไรเงี้ยแก๊งหนึ่งหนึ่งร้อยคนอะไรเงี้ย
เออ ไม่กลัวหรอกแต่กลัวมาเยอะแค่นั้นแหละมาทุกคนเราเราตัดไปตอนที่เสร็จกันแล้วดีกว่าไปเพื่อไม่ให้เสียเวลาและเวลาในการตัดต่อเพราะขี้เกียจตัด โอเคครับผมตอนนี้ก็เราทั้งสองคนก็สร้างกันเสร็จแล้วเนาะเฟิร์สเนาะ <laughs> พยักหน้า
ใช่
โอเคไปเดี๋ยวมันมาดูของผมกันเลยดีกว่าไปเฟิร์สเดี๋ยวพาไปดูบ้านมาบ้านโคตรใหญ่ โค <laughs> ตรใหญ่ มี
ถ้ามือใช่ไหม
มันมีแขนมาด้วยเหมือนกับว่าแบบกำลังคลานอยู่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางเข้าอยู่ทางนี้
ว่ากำลังนอน
ใช่กำลังนอนอยู่ทางเข้าอยู่ทางนี้ ผิดทางผิดทาง
นี่ แต่ก็สวยอยู่นะ
นี่ทางเข้าอยู่นี่ นี่อยากอยากจะให้เห็นไอ้ตรงนี้มากเลยตรงนี้นั่งทำโคตรนาน
โอ้โห
ด้านหลัง
นี่คือเป็นโบแบบเอกลักษณ์เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่เป็นเป็นโบผีเสื้อ เข้ามาปุ๊บจะเป็นห้องครัวก่อนเลย
อืม
ห้องครัวตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ คงไม่ต้อง
ไอ้นั้นนั่งกินข้าวไงโต๊ะทะลุ
เนี่ยนั่งอย่างนี้เลย
เออโต๊ะทะลุวางจานข้าวทะลุ
ไม่มันเป็นกระจกมันเป็นกระจก
อ๋อ
โอเคปิดประตู
คือไอ้แท็กเรามันคือมันเห็นแบบใสๆเลยอะ
อ๋อโอเค โอเคด้านบนก็จะเป็นห้องนอนมีมีแค่นี้แหละมันไม่มีอะไรมากเพราะว่ามันตกแต่งแค่นี้ ไปต่อไป
เดี๋ยวไปดูของเราบ้าง
โอเคไป
เดี๋ยวอันนี้เป็นใช่ไหม
อันนั้นห้องน้ำอันนั้นห้องน้ำ
ห้องน้ำเขาใหญ่กว่าของเราอ่ะ เฮ้ย
<laughs> ใช้ใช้ตรงแขนเนี่ยใช้ตรงแขนด้านขวา ตอนแรกว่าจะไปทำด้านซ้ายด้วยนะแต่ไม่รู้จะทำเป็นห้องอะไร โอเคไปต่อไปดูของเฟิร์สต่อดีกว่า
ของ อ่ะ ของเราหลังเล็ก
ไหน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 
ๆเอาเล็กมาก นี่ตกแต่งข้างนอก
เฮ้ย เฮ้ยชอบเฮ้ยชอบการไล่สีเขามีตกแต่งด้านนอกด้วยเป็นทางเดินทุกคนดูดิ โคตรเท่
กดกิ่งกดกิ่งก่อน
อะ
แค่เองไม่ใคร
ไม่อยู่ไม่มีไม่มี
ไม่มี ไม่ต้อนรับ
อ้าวโอเคออก
ปิดประตู เราเลยเลยขอขอ
<laughs>
มันคือมันเล็กไงตรงนี้เป็นห้องน้ำห้องน้ำมีแค่นี้ มีกระจกแหละสอง
อ๋อ โอ้มีห้องมีกระจกด้วยเออไม่ได้ใส่กระจกเราไม่ได้ใส่
ปีตู้ขัง ก็เป็นห้อง คือมันพื้นที่มันน้อยเว้ยต้อง
ห้อง เอ้ยห้องครัวแบบมินิมอล
ห้องบนก็เป็นห้องนอนมีทีวีมีโต๊ะคอมแค่นี้
เขาเอ้ยเขามีทีวีด้วยว่ะโต๊ะคอมเว้ยโคตรเท่
แบบมินิมอลเฮ้ยรีโมททีวีอยู่นี่
เฮ้ยโคตรสวย เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้สวยสวย
คือแบบพยายามใช้พื้นที่เป็นประโยชน์ที่สุด
อ๋อ
ตอนแรกกะจะทำชั้นเดียวไม่พอก็เลยต้องต่อชั้นสองขึ้นมา
อ๋อโอเคเว้ยโคตรสวยทุกคนมา
ก็
เฮ้ยชอบการไล่สีของเขามากเลยตรงผมอะดูดิ ไล่สี
คือเราพยายามทำให้มันแบบ ใกล้เคียงที่สุด
อ๋อ
เท่าที่
มาโอเคทุกคนก็
กว่าจะไล่ได้นั้น
<laughs> โคตรนานโอเคทุกคนก็ถ้าชอบของใครก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมก็คลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมแล้วก็พี่เฟิร์สด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าก็จะเหลืออยู่สองตัวนะครับผมก็ใครจะมาสร้างก็รอติดตามกันได้นะครับผมก็ บ๊ายบายเจอกันครับทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเฟิร์สบ๊ายบาย
ได้ บ๊ายบายไปเจอกันไม่ชาติต้องการ
<laughs> ไปจริง